เมนูนี้นะครับได้แรงบันดาลใจมาจาก Fish and Chip ครับก็คือปลาทอดแล้วก็มันทอดนะครับแต่เราเอาทั้งสองอย่างมาทอดรวมกันให้เป็นทอดมัน Fish and Chip กับเคเปอร์ทาร์ทาร์นะครับ ในเวลานี้นะครับผมต้มมันอยู่ซึ่งผมใช้มันลูกเล็กนะครับเหมือนมันซุปเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าจะใช้เวลาในการสุกที่เร็วกว่าเราต้มตั้งแต่ตอนที่น้ำยังเย็นอยู่นะครับพอตั้งไฟน้ำเดือดปุ๊บเราก็ลดไฟลงมานิดนึงไม่ต้องให้เดือดพล่านต้มจนมันฝรั่งสุกนะครับต้มพร้อมกับผิวครับในขณะเดียวกันนะครับในตัวของ Fish and Chip ทอดมันของเราเนี่ยนะครับผมจะใส่ขนมปังป่นลงไปด้วยซึ่งวันนี้เราจะป่นขนมปังเองครับการป่นขนมปังเองเนี่ยก็จะแตกต่างจากเกล็ดขนมปังที่เราใช้ทุกครั้งแบบนั้นจะเป็นเกล็ดขนมปังที่กรอบแล้วก็แห้งนะครับแต่วันนี้ในสูตรนี้เราต้องการใช้เกล็ดขนมปังที่เป็นขนมปังสดนะครับเพื่อการป่นแบบง่ายๆและก็สะดวกสบายนะครับผมจะใช้ขนมปังแบบว่าที่เขาตัดขอบมาอยู่แล้วเพราะเราไม่ต้องการใช้ตัวขอบนะครับและที่พิเศษกว่านั้นนะฮะขนมปังตัดขอบของผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำจากแป้งสาลีไม่ฟอกขาว 100% ดังนั้นเวลาที่เรารับประทานนะครับเรามั่นใจได้แน่นอนว่าดีต่อสุขภาพนะครับเอาละขนมปังของเราใช้ประมาณ5แผ่นนะครับออกมาประมาณ135 กรัมเราก็จะเอาไปบดสับครับฉีกเบาๆนะครับผม ใส่ลงไปฮะ กดแบบกดหยุดนะครับ เราไม่ต้องการให้แบบว่าละเอียดเป็นผงนะครับ นี่ฮะเราก็จะได้เกล็ดขนมปัง แบบที่เขาเรียกกันว่า fresh bread crumb นะครับเกล็ดขนมปังเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของมันฮะถ้ามันฝรั่งนะครับยังมีแรงต้านอยู่ก็แปลว่ายังไม่สุกดีนะครับแต่นี่ที่ผมจิ้มเข้าไปเนี่ยไม่มีแรงต้านละนุ่มแล้วนะครับเอาน้ำออกนะครับผม ในสูตรนี้เราใช้มันทั้งหมด250 กรัมนะครับเสร็จแล้วนะครับเราบดมันนะฮะแต่บดแบบหยาบๆพอนะครับไม่ต้องแบบละเอียดมาก เพราะว่าเวลาผสมกับเนื้อปลาเนี่ยครับเราจะต้องการให้ได้แบบรสชาติของมันฝรั่งเป็นชิ้นๆอยู่นะครับเราใช้ไข่1ฟองนะครับตอกใส่ชามผสมแล้วก็ตีให้แหลกพักไว้ก่อนครับปลาผมใช้เป็นปลากระพงเนื้อขาวนะครับหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมเต๋าเล็กๆพาสเล่อิตาเลียนครับสับให้ละเอียดใช้เฉพาะแต่ส่วนที่เป็นใบเท่านั้นนำปลาและก็พาสเล่ใส่ลงไปรวมกับมันบดที่พักให้เย็นแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราแบ่งเกล็ดขนมปังป่นมา35 กรัมใส่ลงไปครับตามด้วยมัสตาร์ดไข่ไก่ที่เราตีไว้ครึ่งหนึ่งครับใส่ผงปรุงรสโอเบหลังจากนั้นก็นำมือเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันแบ่งส่วนประกอบเป็น4ส่วนปั้นให้เป็นก้อนกลมแบนหลังจากนั้นนะครับผมก็จะนำทอดมันแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับไปชุบกับไข่ไก่ที่เหลือแล้วก็ไปเคล้าด้วยเกล็ดขนมปังที่เหลืออีกครั้งหนึ่งครับทำจนครบ4ชิ้นครับกระทะนะครับเราใช้เป็นกระทะนอนสติ๊กครับเนยฮะไฟไม่ต้องร้อนมากนะครับใส่ลงไปทอดครับชิ้นปลาของเราค่อนข้างหนานิดนึงนะครับด้านหนึ่งเราต้องให้เวลากับเขาหน่อย พอผ่านไป3นาทีนะฮะใส่เนยเพิ่มนิดนึงครับเช่นเดียวกันนะครับพอพลิกด้านแล้วอีกด้านหนึ่งก็ใช้เวลาเท่ากันเลยครับ3นาทีนะฮะในระหว่างนี้นะครับเราจะมาทำซอสที่ทานคู่กันปกติแล้ว fish and chips ทานกับทาท่าซอสนะครับส่วนประกอบหลักก็มีมายองเนสนะครับ ใส่ลงไปเลยฮะ เราจะโทนลดลงมานิดหนึ่งนะครับโดยการใช้โยเกิร์ตซึ่งผมใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตครับ เคเปอร์ครับ แล้วก็ใส่ลงไปในซอสของเราครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเราเตรียมจานสวยๆได้เลยนะครับตอนนี้ทอดมันของผมก็เริ่มที่จะสุกดีแล้วครับ ต้องบอกว่า เพียงแค่ชิ้นเดียวก็อิ่มได้แล้วนะฮะ เสิร์ฟกับตาต้าที่เราเตรียมไว้นะครับ มะนาวชิ้นเล็กๆครับผม แต่งด้วยพาสเล่ให้สวยงามครับเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับอีกหนึ่งเมนูในรูปแบบโฮมเมดและนี่ก็คือทอดมันฟิชแอนด์ชิพกับเคเปอร์ทาทาครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหวานสไตล์ไหนนะครับแฟนๆพลพรรคนักปรุงไม่อยากจะพลาดรายการของเราง่ายมากเลยครับ Subscribe เลยครับ